นาและอย่าเอาตังไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายในไถนา อ่า อาจารย์นี่นายของมึงมีเมียแก่ <coughs> มีเมียแก่สุดจะแย่แล้วเรากูได้เมียมาตอนเมาเมียของเราคราวยา <laughs> กลับจากเมาเหล้าเธอนั่งหัวขาวอยู่ริมนา และเป็นน้องเน็ตสวยเสด็จนการดาดูเป็นสาวโสภาเพราะเมาสุราตาลาย มีเมียแก่สุดจะแย่เต็มทนกูอยากหนีไปให้พ้นพี่น้องมันคนพอได้ มันขู่ไว้ว่ามึงทิ้งยาก็มึงตายวะ กูกลัวจริงๆผู้ใหญ่ยิ่งบรรลัย กูทิ้งมันเมื่อไรผู้ใหญ่ยิ่งตายทันที มีเมียแก่ไม่รู้ว่าแม่หรือยายมันแสนอับอายจะทำยังไงกันนี่เหมือนหมาที่ถอยไม่รู้จะทำยังไงดี จะหนีไกลกว่านี้ไม่ได้สักทีต้องทนอีกสักกี่ปีอีแก่นี่ถึงจะตาย มีเมียแก่สุดจะแย่สุดจะเซ็งเราทำเอาเองแล้วใครก็ช่วยไม่ได้ แก่ง่ายตายยากมันลำบากหัวใจแกล้งเอาหนักหนักใส่โอ้ยหนักหนักเอาเอวฮักโอ้ยตาย แกล้งเอาหนักหนักกะให้เธอชักหัวใจวายเธอนั้นไม่เป็นไรแต่กูเกือบตายเสียเอง <laughs> ร้อยร้อย อันตกลงมาแล้วแล้วเมียมาแล้ว แล้วหาคิดหน้าไหมไหม หมดสภาพ หมดสภาพผู้เคยตายไม่ ปันเพื่อเมื่อไม่ดอเสียแล้วโอ้ โอ้นี่มึงไม่ดอเออ ปันเพื่อดอดวนนั่นแหละ ใช่ดอดวนเนาะ เฮ้ที่ดอดวนกูมาอยู่แค่นี้เลยอยู่ในบ้านเด่นทิน สุทินสุทิน พวกลั่นคิมมันโอ้ เป็นไรกับมึงอ่ะพี่น้องกูแลสุทินสุทองไม่เนอะ มันชื่อคล้ายๆกัน สุทินสุทองอ๋อ อันนั้นเน้นทินกัโทไปกูแกบอกกูอันทองเอ้ยอย่าโยเลยเฉียนใหญ่ โยมไรหน้ากุ้ง รางมันเร็วหน้าข้าวก็ไม่เดือ มาอยู่แถวนี้ว่า อะไรไม่ได้ได้พาไปตัดโยงตัดยางได้หลักขี้ยางเต่าแกไข่มั่ง กูก็มาแล้ว นั่นนะ มาถึงก็ปรากฏว่า ไปลงเรือก่อนไปกับใคร ไปกับ <coughs> นี่ปักผวก ตาเล็กบอกนี้ เล็กนี่เอออ๋อเล็กพวกน้องเจ้าเออ ว่างไอ้ได้ออกเรือที่ที่แม่เอ้ยใช่ ยัดโกนต่อไปอ๋อ หน้าตายมึงโอ้ ไม่ชัดเราไปพรู ไปเจ้าเนื้ออยู่กลางเล่ใต้ห้าเลยอ๋อ นุกแล้วไอ้ทองนี้ แล้วพี่น้องกูกูไม่รู้พรื้ อ๋อ ตะลงกูไปเมาเมาคลืนกูหยุด อ๋อมึงไปเมาคลืนหยุดเออ ก็พอหยุดแล้วอยู่ได้สามวันกูมานั่งเหี่ยวข้างบ้าน กลมลงแลมีเอ้ยแค่รังเคยสีแดงเปล็บ มึงนี่เออ วันทิ้นทิ้นมันนี่เดี๋ยวดิ มาแลรังเคยน่ะลวกที่ที่ปันพรื้ ทิ้นมาถึงช่วยแลฮะชิบไม้เลวลงทองเออเป็นมาแรงเลวถึงปั๊มเพื่อ กาคิมพากูไปลาดประชาชนใส่ ไปเฉียดลูกไก่ออกจากหน่วยหนึ่งอ๋อ ว่างไปสวะ โยได้ห้าวันอย่างเลื่อนเล็ดเดียวเลยจากที่แม่มแดงขึ้นลาว ตำเพื่อกันนี้ก็ไปตัดตัดออกกันแล้ว แม็ดร่องน่วยเลือดแต่ดอเปล่าแต่เวเปลด จัดนากีคลาด ซึ่งที่นั้นพอดี ทินไปกรุงเทพไปใจล้านรับปริญญา กูก็อยู่บ้านต้องคนล้านพายก็สาวคิมมาเลย ล้านพาย ก็ไปกี่วันเลยอาการทินว่าไปประมาณเราสิบวันเลย กูก็อยู่ต้องคนล้านพายโยได้สามวันแม่พุทธแดงแปลปุ่นที่ปลายดอที่อันหยัดแหมม ตกใจขาดกู วางเข้มเข้มเข้มอะไรดอนะลงที่เร็ว สาวเข้มมาถึงช่างเล่ช่างเล่ช่างเล่ เข้มหวาชิบไม้เร็วนะล่วงเออมาเร่งล่ามก้าวดอจนเร็ว ถึงทำเพื่อ อีพากูไปโรงพยาบาลไปตัดดอกระทางไม้ปันทินเอาไปหมด ถึงทำเพื่อ คิมว่ามันเป็นนางยาบาลเอง มันทำเพื่อ มันหนุ่งข้าวอมข้าวกันเลยหลับมีดคมกริบ ถึงคิมว่าตึนพัดดอยลูกแต่ตังบนดันเชียงที่ กูก็พัดให้ขึ้นตังบนดันเชียงสองคิมซับเช็ค อ๋อนางยาบาลจับเออ ซับแล้วก็ดอกูห่อดัดชู้ ไปสนามบินใช่พาดอกูไปกรุงเทพ ไปใช่ให้หมอพรที่พิสูจน์เลย นานเนี่ยนะกู คนไม่รู้แต่ดอไปเครื่องบินแล้ว ไอ้ลั่นคิมพาไป ลั่นคิมไปอยู่ห้าวันกลับ มาถึงหน้าท้องหน้าท้องมานี่ เร็วเร็วเร็วมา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 ควังพ้นการพิสูจน์ของหมอพรทิพย์ หมอพรทิพย์พิสูจน์กูควังเป็นลมครึ่งชั่วโมงใช่ หมอพรทิพย์บอกเฮ้ยที่ดอแดงเป็นเพราะกางเกงในหลอกไส้ไอ้ไม่มึงแล่ ลั่นคุ้มลั่นคิมเฉียดดอกูพ้น เออนะเออแล้วคนไม้ดอนี่เครียดหยัดแม่ม ไม่นุกเลยเลย เครียดแล้วกลุ่มกว่าผ้าคลุมคลัง ไม่นุกเลย ไอ้ยะ เอออันนั้นกูเจ้าว่าเลยอู้มึงดำดำเสียแล้ว เครียดเจอเออพันพรื้แกอู้ดำเป็นเจ้าว่าไม่ไม่ พรื้ไม่ไม่แล้วกูมานั่งรีดผ้าบ้านโนราเป็นซี่ โนราเป็นซี่ใช่กูรีดได้ รีดกับเตารีดไขว่คว้า รีดรีดพอดีโนราเป็นซี่ตั้งตัวรับไปข้างโมงกู ห้าโลไข่โทไม่กูยกเตารีดขึ้นรับหยัดแมม ดังเชี่ยวใช่ว่าเครียดล่ะ คนไม้ดอนี่เครียด อ๋อ ไม่คิดไรกลุ่มนี่ <laughs> นายดูนะเออกาพออยู่สิบวันเดินทินเดินทินกลับอ๋อเรื่องทินกลับเออ กลับมาถึงพอดีคนตกนักทินว่ากลับบ้านมั่งจะลงทองไปเฉียนย้ายนุไปเลยลูกเลยเมียจะมั่งเพราะว่าคนตกนัก ครับมาอยู่กี่เดือนเลยห้าเดือน กาทีนี้ลั่นคิมก็จัดการตังให้กูเลยพาไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียให้ลูกเมียใจมั่ง อยู่ห้าเดือนคิมมากี่ตังเลย อืมไล่ตังนะถ้าแตกไปลูกตังเคโรยแล้วอ๋อ กูไปรุมซุ่มนี่ ไปถึงบ้านไหวมีเออว่าก้นมันตกน้ำท่วมชิบไปเม็ด เมียผมเห็นกูอ้อพร้อมมาแล้วดีไปรับลูกกับโรงเรียนกันนะ ยายลูกตาก้นกลับบ้านเรา ลูกกี่คนเลยแปดว่ะ อยู่กี่โรงเรียนนะ โรงเรียนเดียวแล้วก็ขึ้นชั้นหนึ่งเพอ่ะเรียนอยู่บรูกูก็ไม่รู้ แม่มกูพอเมียว่าไปรับลูกก็ขึ้นปั๊บบนรถซ้ำล้อเครื่อง ขับพรูไปโรงเรียน มันก้นก็ตกแผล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  ไปถึงโรงเรียนมามืดเม็ด เห็นเด็กใส่เสื้อขาวๆหยอกโยนหยอกโยนหยอกโยนหยอกใครอะ หยอกลูกตั้งแปดคนลงลงลงรถสามโล พอว่าเต็มหมดแล้วตั้งแปดคนพลูขึ้นรถสตาร์ทกลับบ้านพรอเบรกเกือบชนคว้าพันเพื่อ หันไปเลยลูกเพื่อนเพ่หยัดแหมมเอา ใช่ว่าเครียดล่ะ คนไม้ดอกเครียดอ๋อจริง กลุ่มนี่ ชาตินาตรงสั้น เฮ้คิดนี้เราจะต้องปันเพื่อ ห้านาการทำมังทำมึงอยากจะบายอจริงงั้น มันจะเล่นเล่นนั่น นี่วันนี้มารู้กินกับไรอันวันเย็นเราอย่าเลือกงานนะคือเลือกงานอดตายโอ่งเลยเออ ไปทำที่ชนไปประนุว่าไปอ่านทำ ไม่เอาแล้วกูไปที่ชนใส่ ไปทำงานแล้วพอจะทำได้ช่องคืนจะมันยิกกูเอา ของกูดาเทียนที่หน้าธนาคาร เขาเขียนตัวหนังสือต้องกูทำเด็กนักเรียนเอาเขียนเลย ก็เด็กนักเรียนบอกว่าเขารับสมัครคนงานกูไปสมัครเขารับทำได้สองคืนยัดแม่ยิก ใครอ่ะมึงทำให้ก็ไม่ได้ แล้วผู้ทำไม่ได้แล้วงานนั้นกูนอนทำกูรับทำหมดนี้กูรับสองคืนกลางวันกันพอตื่นถึงยิกเขาให้ทำไรอ่ะเป็นยามโอ้ ยามเขาให้หนังกว้าวไอ้เพเดอร์นั่นน่ะเออเครียดคนไม่โดอ่ะ จับจำแต่เรื่องนั้นนะ ไอ้ยะ ตอนนี้ก็กลับมานี่แล้วเพื่อไปหน่อยมันโนราเป็นที่ กลับไปแล้วไปโยกับตาเล็กเพื่อ ตาเล็กเออ ไม่แล้วกูลาบแล้วไปโยตาเล็กใช่อะ พากูไปตัดย่างช้างนี่คมสาคน ไปกันสองคนตาเล็กเออ พอดีเขากองเซียนที่กูไปอยู่สองคนตาเล็กกันมีแม่ไม้อยู่คน สวย แม่ไม้นั่นนะเออ ก็กูสองคนตาเล็กไปตัดยางป่านี้เสร็จแล้วพอรุ่งเช้าก็ผ่ายางอ่าไปเข้าแผ่น กวนหนังเน่นยางแข้ง แล้วก็ปอนยางเข้าจัก คราวนี้ตาเล็กกันมุ่นจักแก๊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 กพอดีแม่ไม้นั้นมันผ่ายางไปตรงตามแผ่นยางแข้งผ่าไปหนังเน่น หนังเน่นยางแข้งไอ้มี่เออกวนไปเลยมันใส่เสื้อขอกวางขี้ยางแค่หน้าอกทบหนังแมบแมบแมบ กูหนังเล่ลืมแม่จักกินแค้นก็ไปทนมึงอ่ะ เร่นุ่มแม่ไม้เออว่าเจ็บไอ้มี่เออจักกินแค่นี้หายเจ็บหลายลายมันเพื่อจักดอกอ๋อ หาย คิดว่าคำว่าเน่นแหลกปากกูไปโรงพยาบาลมันทรมานมีเหลือแท่ง เน่นแหลกเมาเราก็ต้องคัน ใช่ต้องคันนะกูคันหนึ่งจักคันหนึ่งละอ๋อ ป้าโยงกันไป พอไปถึงโรงพยาบาลกัน นางยาบาลจัดการหนุ่งข้าวหุงข้าวให้กูชุดหนึ่งจักชุดหนึ่งอ๋อแล้วนุ่งไอ้ใจจักแล้วมันคายขันแล้วมันผู้อิบอ๋อยัดแมม อ๋อ นุกรันกูเลย เออ ถึงกันแล้ว ถึงกันแล้วก็พอเราตีสิบได้หม้อเอายาฉีดให้ประวัติอาชีพยาเน็ตมันให้เจ็บ ให้กินให้กูเข้มหนึ่งให้จักเข้มหนึ่ง ให้จักกันใช่แต่ว่าชีจักกันเข้มฮักอ๋อแม่ในเล็กนี่ ก็เพราะว่าชาวหม้อใหญ่มาทีเดียว ตรวจขี้ตรวจเหี่ยวตรวจเลือดหม้อว่าเป็นไร จักฮิปเลยจัดแม่มเอา ตามบ้าเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ทำไมได้แล้วกูเล่กว่าป้าทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ปันนี้เพื่อมีปันเพื่อเล่นนั่งว่าอ๋อ เล่นนั่งเออ มึงเล่นเป็นอ๋อนี่สินั่งบิดานี่เออ นั่งราชานกู ว้า นั่งเวลาลูกตรงบันเทิงเออ ขู่แข้งกูนั่นสมัยก่อนนั่น อืมแข่งกันแล้วเออปั่นปลือมั่งเลย หัวคำมันกูเสียเปรียบ พอ ที่สิบสองนั่งหลาคนบอกว่า พอว่ารุงอ่ะกูมดอ่ะ ต้องใช้เพแมนนี่จัดแมมโอ้ <laughs> เออแต่มึงเล่นเป็นแล้วเป็นไม่เป็นหรอสมัยบ่าวๆไอ้มี่เออกูเล่นเสียงดีคนย่อยอยู่นี่ หายเมียเวลากูเลิกคนแก่รำก็เสียดายไม่กระบันไม่เห็น คือว่ากูเล่นนิยายมันสลับซับซ้อนเรื่องมันลึกกัน เรื่องลึกคนนึกไม่ตึงกัน ก็เสียดายเวลากูเลิก เรื่องไรเคยลึกเอาลูกแก้วในหัว บ้าวครัน แล้วไม่ลึกเปลือยัดแม่ไม่ใช่ใครกล้าลวงเอาตา ใส่ลูกแก้วเข้าไปเลย รวยได้ เออกระจำว่ากระจำว่ามึงได้ได้ลองได้ที่ คุยขวังเสียง อ่าขวังสัมผัสนาสัมผัสลัง ถ้ามึงว่าบทดีเสียงดี กูจะพามึงไปว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนัน อ่าเนี่ยไปบ้านกำนันเสียงบ้านนัว อ่าไปบ้านนายกหนูนี่อ่า อันนั้นผู้ใหญ่เป็ก อบตประยงหรือว่าอบตตักก็ได้ คราวนี้นักปกครองท้องถิ่นนี้ส่วนมากเขามีส่วนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เพราะเรานี่เป็นศิลปินพื้นบ้านเขาเรียกวัฒนธรรมท้องถิ่น ก็ให้รางวัลนั่น จริงเออเออ ในมึงว่าคือหลังเล่ที่ถ้าว่าได้แล้วไปเลยตอนเดียวได้การมาเล่นนั่งนี่ต้องมีชาวบ้านเอา นกกันนี้มึงมาเล่นนานเคยอะเราเป็นซี่เอาแล้วเป็นไรกันมั้งอะพี่น้องกัน มึงกับเราเป็นซี่เออพี่น้องชิดกัน ชิดเพื่อชิดไม่ให้ไรกันนี่ อ๋อ นั่นดูจริงอะ อันนั้นมันโทรไปบอกกูวันนี้ว่าพี่น้องเออมันเล่นนั่งให้คืนที่ เล่นอยู่ต่อได้มั่งนี้เตือนมาอาจารย์ตรงสามหมดเร็วคราวนี้จะเอาไว้เต็มไปเลย กูว่าเมื่อน้าน้องอามามามาชนะที่พันเต็มเปรียมาตามาตา ว่า กูก็มา มายืมเครื่องอาจารย์อาจารย์ไหนอาจารย์ระอ๋อ <laughs> นั่นถึงปรากฏว่ามันก็ใจดีอะปั่นเพื่อหุงข้าวหุงแกงให้กินเรียบร้อย แกงส้มมั่งแกงเนื้อมั่งซึ่งว่าแกงวัววันนี้นั่นเออ ทำบุญแม่นึงต้องแกงวัว นั่น เดี๋ยวมึงเอาราดมาเอาแต่ไม่ครบแต่อย่าให้ขาดอ๋อใช่ได้ มาแล้วนั่นพี่น้องกันให้ว่าบทขึ้นเลยที่ สวัสดีพี่น้องนะที่มองนั่ง มึง ไม่ทองไหม อย่าที่โมงแล้วนะ สวัสดีพี่น้องที่มองนั่งนั่งยอดทองกราบกรานท่านผู้ควัง กราบแขวนนั่งทุกคนที่สนใจ นั่งทองมาไกลไม่ได้ควักมีคารมลมปากนอกนั้นไม่ที่ควักเลย อาจารย์โอ้ คอยนั่งวีระ <coughs> ว่ามันก็ทุกมึงไม่กาดอาจารย์คนล่ะโอ้จริง อาจารย์เออวีระแล้วยายลูกทิศแถวติดแถวไรแล้วอ่าคอยดวงวิญญาณอาจารย์ มันไม่ตายที่อ๋อนั่นเลย บ้าดิ นั่งราคอจริงกูเลย นั่งทองมาไกลไม่ได้ควักมีคารมลมปากนอกนั้นไม่ที่ควักเลย เรื่องทรัพย์สินเงินทองของภายใน ยังเจ้าได้นั่งค่ายเม็ดตอนนี้ไม่ตัดเดียว นั่งหยอดทองนุ่งผ้าทุ่งลายแล้วไม่เชื่อ จนเลือดเชื้อรองนังโมจนจนรอยเหี่ยว เรื่องทรัพย์สินเงินทองน้องเป็นเสียพี่ไม่เกี่ยว ที่เพียวที่พี่เที่ยวมาแล้วนั่งคืนนี้ไม่ใช่พี่ว่างตางว่ะ งานผักพวกสะดวกใจนั่งไม่มัวก็หัวหัวชิ้นน้ำใจเป็นเสีย พอได้พาไปใส่นาง ว่ะ แม่มนั่งข้าวโมงเลยนะ ได้ปลอกตีนกับโมงส้มต้มไปพลางตายโคนห้างตัดไปหน้าสักว่าพ่อ หัวทวงนั่งเอาเม็ดเป็นชื่อเรื่องแต่ยี่แล้วกูแหละ อืม หัวหัวแหลกวันเย็นน้องเป็นซี่หน้านั่งเห็นแล้ว บอกแป้วแป้วว่าเกรงใจจังวันนายนั่งจากคอ ว่า น้องเป็นซี่ใจดีไม่ใจแกล้งย่อโม่ลูกหูก็ใจดีน้องว่าเออเราเล่นฟรีกันสักคืน ข้อเบิกโรงพอได้ไอ้เด็กพ่ายแพง เกรงใจแรงเกรงใจจานเป็นเสีย ช่วยใส่ป่านายตะกาวเมินอ่ะ แม่มได้ค่ายหน้ากัน ไงพี่น้องสุโก้พินโยยืนให้สดชื่นโชคช่วยด้วยเงินทอง แต่อย่าว่างลับลอยพี่น้องเออตันอย่านั่งคอยท่าใช่อะตันอย่าบ้าแต่สื่อเบอร์แต่จำเรือกันตั้งโซก เพราะห้วยใต้ดินมันไม่มีแล้วนะพี่น้อง ยังจะเบอร์ก้องตักทิ้งไอ้นั้นเบอร์ขึ้นคน ลอกคนจนหมดตัวตัวประเทศได้โม่เปรตลอกหลอกกินช่อชน แก็บว่าเบอร์หลวงนาฆ่าคนจนหลอกท่ามคนเล่ตาไหวตู้กันโตเลย แต่ละวดมันโมกันเช้าว่ากำไรข้าวไปหมากซ้ำ ชัดปากแล้วท่ามเล่ว่าต่างของหยัดแม่น้อยโอ้โห ใช่นั่งนี่ แม่มชัดกูลำดังยืนเลย กูเล่นะมึงกลายตักขึ้นกับเพอเลยวัน กูจะตายเลยบ้านโอ้ ยุ่งจริงไอ้ตองนี่เว้ย ฮ่า เหนื่อยกูเหนื่อยกับไอ้ตอง มาถึงเล่นไม้นั่งมาเล่นมาเล่นโอ้ ปันนี้ว่ามีปันเพื่อไปบวช บวช ไปบวชเออพออย่างตั้งทั้งลานเราก็ซึก ห้าเมีย ไปกันนั้นถ้าประเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปโยวัดโยไร ถ้าสมมติบวชได้ก็เราบวชทำเพิ่มเราไม่ได้ก็ไปกันนั้น ความยากจนตั้งหน้าในเสภาวัด รีบรถดัดเดินทางสมันยางว่าไม่ ยังไม่เจอผู้ใดในคณะที่ภาคกายตั้งนิยายแล้วยกนิยาย ขอให้ยิ่งใจติดตามมอง